สวัสดีครับเพื่อนๆและ FC ทุกๆท่านนะครับ ตอนนี้ก็จะได้เข้ามาทางช่องนะครับ เพราะว่า ไม่ได้เข้ามา หลายวันแล้วนะครับ พอดีก็มีธุระนะครับ ก็ไม่ได้เข้ามาเลยนะครับ วันนี้ก็ได้เข้ามาก็เอา10ล่างเฮงๆมาให้เป็น แนวทางหรือว่ามาให้ลุ้น มาให้ชมกันนะครับ ก็ก่อนอื่นก็มาดูก่อนนะครับว่าสูตรนี้ก็เข้ามา ยาวเลยนะครับ เข้ามาประมาณ 17 งวดนะครับที่ผ่านมานะครับ 17 งวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมาก็ได้ 987 นะครับ ตามสูตรคิดคำนวณนะครับได้ 987 นะครับ สูตรนี้ก็ มาทั้งหลัก10และหลักหน่วยนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็จะหลุดอยู่งวดหนึ่งนะครับ งวดที่ออกอยู่ที่ 91 นะครับ2ตัวล่างรัฐบาลนะครับ สูตรนี้ก็ ประมาณ 17 งวดนะครับ หลุดไปงวดหนึ่งนะครับ หลุดไปงวดที่ผลลัพธ์ออก 91 นะครับ ก็มาดูครับว่า งวดแรกก็ตามสูตรคิดคำนวณแล้วก็จะได้ 876 นะครับ ก็ ผลลัพธ์2ตัวก็ออกอยู่ที่ 67 งวดนี้มา 2 ตัวเลยนะครับ แล้วงวดที่ 2 นี้ก็ได้ 987 ผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่ 91 ก็มาเข้าอยู่ที่เลข 9 นะครับ แล้วงวดที่ 3 นะครับ ก็ได้ 654 นะครับ ผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่ 46 นะครับ งวดนี้ก็มา 2 ตัวนะครับ ภายใน 3 ตัวนี้นะครับ มา 2 ตัวเลยนะครับ มาทั้งหลัก 10 และหลักหน่วยนะครับ แล้วงวดที่ 4 ก็ได้ 765 ผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่ 66 นะครับ ก็มาเข้าอยู่ที่เลข 6 นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ สูตรนี้ผม อยู่ในหัวข้อ 10 ล่างเฮงๆนะครับ แต่ก็บางทีก็หลุดมาเข้าหลักหน่วยนะครับ แต่ส่วนมากก็มาเข้าหลัก 10 นะครับ ก็จะได้เข้าใจตรงกันนะครับ ถือว่ามาทั้งหลัก 10 และหลักหน่วยนะครับ แล้วงวดที่ 5 นะครับ ก็มา 432 นะครับ ผลลัพธ์ 2 ตัวก็ออกอยู่ที่ 44 ก็มาอยู่ที่เลข 4 นะครับ งวดนี้นะครับ แล้วถัดมานะครับ งวดที่ 6 ก็ได้ 765 นะครับ ผลลัพธ์ 2 ตัวออกก็ 63 นะครับ ก็มาเข้าอยู่ที่เลข 6 นะครับ งวดนี้งวดที่ 6 นะครับ งวดที่ 7 ก็ได้ 543 นะครับ ผลลัพธ์ 2 ตัวก็ออกอยู่ที่ 14 นะครับ เลข 4 ก็มาเข้าอยู่ที่หลักหน่วยนะครับ งวดนี้นะครับ แล้วถัดมางวดที่ 8 ก็ได้ 654 นะครับ ผลลัพธ์ 2 ตัวล่างรัฐบาลก็ออกอยู่ที่ 91 นะครับ งวดนี้หลุดนะครับ เพื่อนๆและสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ตามสูตรคิดคำนวณแล้วก็จะได้ 654 นะครับ ผลลัพธ์ 2 ตัวก็ออกอยู่ที่ 91 นะครับ 9 และ 1 ไม่มี ในตามสูตรคิดคำนวณนี้เลยนะครับก็ถือว่าหลุดนะครับเพื่อนๆ ก็งวดที่ 9 นะครับก็ได้ 5 4 3 ผลลัพธ์ 2 ตัวล่างรัฐบาลก็ออกที่ 8 5 นะครับเลข 5 งวดนี้ก็มาเข้าอยู่ที่หลักหน่วยนะครับ แล้วงวดที่ 10 นะครับก็ตามสูตรคิดคำนวณแล้วก็จะได้ 098 นะครับ ผลลัพธ์ 2 ตัวก็ออกอยู่ที่ 89 นะครับ 3 ตัวนี้ก็มาทั้งหลัก 10 และหลักหน่วยนะครับ ออกอยู่ที่ 89 นะครับเพื่อนๆแล้วงวดที่ 11 นะครับ ก็ได้ 876 นะครับผลลัพธ์ 2 ตัวล่างรัฐบาลออกก็ออกอยู่ที่ 61 นะครับก็มาเข้าอยู่ที่เลข 6 เป็นหลัก 10 นะครับงวดนี้นะครับ ก็ถัดมานะครับงวดที่ 12 ตามสูตรคิดคำนวณแล้วก็จะได้ 109 นะครับผลลัพธ์ 2 ตัวล่างรัฐบาลงวดนี้ก็ออกอยู่ที่ 09 นะครับ งวดนี้ก็มา 2 ตัวนะครับ มาทั้งหลัก 10 และหลักหน่วยนะครับ แล้วงวดที่ 13 นี้นะครับก็ตามสูตรคิดคำนวณแล้วก็จะได้ 432 ผลลัพธ์ 2 ตัวล่างรัฐบาลก็ออกอยู่ที่ 43 นะครับ งวดนี้เลข 4 ก็มาเข้าอยู่ที่หลัก 10 เลข 3 ก็มาอยู่ที่หลักหน่วยนะครับมาทั้งหลัก 10 และหลักหน่วยเลยนะครับงวดนี้นะครับ แล้วงวดที่ 14 นะครับ ตามสูตรคิดคำนวณแล้วก็จะได้ 098 นะครับผลลัพธ์ 2 ตัวก็ออกอยู่ที่ 79 นะครับ งวดนี้นะครับก็เลข 9 ก็มาเข้าอยู่ที่หลักหน่วยนะครับภายในงวดนี้นะครับ แล้วงวด ที่ 15 ได้ 098 นะครับผลลัพธ์ 2 ตัวก็ออกอยู่ที่ 78 นะครับภายในงวดนี้นะครับ เลข 8 ก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยนะครับงวดนี้นะครับ แล้วถัดมางวดที่ 16 นะครับก็จะได้ 987 นะครับ ผลลัพธ์ 2 ตัวล่างรัฐบาลก็ออกอยู่ที่ 90 นะครับที่ผ่านมานะครับ เลข 9 ก็มาติดอยู่ที่หลัก 10 นะครับงวดนี้นะครับมาตามสูตรนะครับเพราะสูตรนี้ก็ 10 ล่างนะครับเฮงๆนะครับ แล้วงวดที่ 17 ที่ผ่านมานะครับงวดที่ 17 ที่ผ่านมา ก็ตามสูตรคิดคำนวณแล้วก็จะได้ 987 ผลลัพธ์ 2 ตัวล่างรัฐบาลออกอะไรนะครับ ออกอยู่ที่ 79 ใช่ไหมครับงวดนี้ก็มา 2 ตัวนะครับมาทั้งหลัก 10 และหลักหน่วยเลยนะครับ มาทั้ง 7 และ 9 เลยนะครับ ก็ลองมาตามงวดใหม่กันนะครับว่างวดนี้จะได้เลขตัวไหนกันนะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับผมเอา หมึกผิดแล้วนะครับก็ถือว่าผ่านนะครับเพื่อน ครับผ่าน หลัก 10 ก็มาอยู่ที่เลข 7 นะครับก็เข้าตามสูตรเลยนะครับ มาอยู่ที่เลข 7 นะครับ ก็ลองมาติดตามกันดูครับว่างวดที่ 18 นี้ จะได้ตัวไหนกันนะครับ ก็มา มาคิดคำนวณพร้อมๆกันเลยนะครับก่อนอื่นก็มา ฟังคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน วิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภทนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก็มาลุ้นดูนะครับว่า งวดที่ 18 นี้ จะได้เลขตัวไหนกันนะครับ สูตรทุกสูตรก็ทำมาเพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆและสมาชิก นะครับ ไม่รู้ว่าอนาคตวันข้างหน้าตัวเลข ที่คิดคำนวณแล้วจะ เดินหน้าต่อหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับก็อยู่ที่ตัวท่านสมาชิกนะครับ ที่จะนำตัวเลขไปใช้จริงนะครับ ก็เรามาคิดคำนวณพร้อมกันเลยนะครับ ผมก็จะใช้ตำแหน่งนี้เลยนะครับ ตำแหน่ง3ตัวหน้าครั้งที่2นะครับเพื่อนๆนะครับ งวดที่ผ่านมาผมก็จะใช้ตำแหน่งนี้เลยนะครับเห็นไหมครับ809นะครับผมก็จะมาวางไว้ตรงนี้นะครับ809ผมก็จะมาวางไว้ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ นะครับ809นะครับ ที่ออก90ก็จะได้อยู่ประมาณนี้นะครับ ออกอยู่ที่78ก็ มาเข้าอยู่ที่เลข8นะครับ ก็ลองมาติดตามงวดนี้โดยนะครับว่าจะ ได้ตัวไหนกันนะครับงวดที่ผ่านมาออกอะไรนะครับ79ใช่ไหมครับ79ก็มา2ตัวเลยงวดนี้นะครับมาทั้ง7และเลข9นะครับ ก็มา7และ9นะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับงวดนี้นะครับ ก็ลองดูงวดถัด ไปนะครับเป็นงวดที่18นะครับ งวดที่18ผมก็จะใช้ตำแหน่งนี้นะครับมาคิดคำนวณให้เพื่อนๆและสมาชิก ได้ลุ้น ได้เป็นแนวทางกันนะครับจะใช้ตำแหน่งนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ เลขหน้าครั้งที่1และก็ครั้งที่2นะครับจะใช้เลขหน้าครั้งที่2 3ตัวหน้าครั้งที่2นะครับ ก็จะได้727นะครับ727ผมก็จะมาวางไว้ตรงนี้ให้นะครับ7แล้วก็2อ้าวหมึกทำไมมันไม่เข้ม7 2แล้วก็7นะครับ ก็จะใช้ตำแหน่งนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ก็จะใช้เด่นก็คือเลข7นะครับเพื่อนๆเป็นตัวเด่นตัวแรกนะครับก็คือเลข7นะครับ ก็วางไว้เลยนะครับ7แล้วก็ลดแต้มลงนะครับ ลดแต้มลงนะครับทีละแต้มนะครับให้ได้3ตัว3หลักนะครับก็7ก็เหลือ6นะครับลดแต้มลง7ก็จะเหลือ6นะครับ6ก็ลดแต้มนะครับลดแต้ม1แต้มนะครับก็จะเหลือ5นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็จะได้เด่น3ตัวนะครับงวดนี้นะครับ งวดนี้นะครับก็จะได้765นะครับ เห็นไหมครับ765นะครับ ผมก็จะมาวางไว้ตรงนี้ให้เพื่อนๆและสมาชิกนะครับก็เป็นงวดที่18นะครับ งวดที่18นะครับ งวดที่18หมึกก็ไม่ค่อยออกปากกา เป็นงวดที่18นะครับ ก็เข้ามาทั้งหมดทั้งมวลก็17งวดหลุดไปงวดหนึ่งนะครับ หลุดก็ ที่ผลลัพธ์ออกอยู่ที่91นะครับ งวดนี้ก็เป็นงวดที่18ได้เลขตัวไหนกันนะครับเพื่อนๆก็จะได้ตัวนี้นะครับ765นะครับ ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะครับ765ภายใน3ตัวนี้นะครับว่าจะมาตัวใดตัวหนึ่งหรือเปล่านะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็17งวดก็หลุดไปงวดเดียวนะครับ ก็ คาดหวังว่าน่าจะมาสักตัวนะครับ3ตัวนี้นะครับ ก็จะได้765นะครับภายในงวดนี้นะครับ7 6แล้วก็5นะครับ ก็เป็นสูตร10ล่างนะครับ10ล่างนะครับนะครับ10ล่างเฮงๆนะครับ ตามสูตรคิดคำนวณแล้วนะครับ สูตรก็ง่ายๆนะครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ก็ทำ ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ งวดที่ผ่านมาก็ออกอยู่ที่ 79ใช่ไหมครับมา2ตัวเลยงวดนี้นะครับ 79แล้วงวดนี้นะครับจะมาตัวไหนกันเลข7เลข6แล้วก็เลข5จะมาตัวไหนกันนะครับ ก็รอไปวิเคราะห์และพิจารณาดูนะครับก่อนที่จะนำตัวเลขไปใช้จริงนะครับเพื่อนๆและสมาชิก ทุกๆท่านนะครับ ก็เป็น แนวทางให้นะครับเพื่อนๆมีอีกทางหนึ่งนะครับก็เป็นแนวทางให้นะครับ ก็จะมี765นะครับ ก็ลองไปลุ้นดูนะครับ ก่อนจะนำไปใช้จริงนะครับ ก่อนจะนำตัวเลขสูตรนี้ไปใช้จริงก็โปรดพิจารณาให้รอบด้านด้วยนะครับ ที่จะเอาไปใช้จริงนะครับ ไม่รู้ว่าตัวเลขจะมาหรือไม่มา ก็ไม่รู้นะครับ ก็อยู่ที่ตัวท่านนะครับ เพื่อนๆ อยู่ที่ตัวท่านนะครับ ที่จะนำไปใช้นะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ 765 ครับ ว่าจะมาตัวไหนกันนะครับ คลิปนี้ก็ลาเพื่อนๆและสมาชิกไปก่อนนะครับ คลิปหน้ามาเจอกันนะครับ